พอดีวันนี้เราก็ เพิ่ง turn แอร์มือสองไปนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแอร์ใหม่นะ อันนี้ก็จะมา เล่าให้ฟังเปรียบเทียบนะว่าแอร์มือสองกับแอร์มือหนึ่งอะนะ คือก่อนหน้าเราว่าจะเปลี่ยนแอร์ใหม่แล้วแหละ แต่เราตั้งใจไว้เลยว่าเราอะจะซื้อของใหม่นะ ซื้อแอร์ใหม่คือเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าเป็นทีวีตู้เย็นกับแอร์เนี่ย เราตั้งใจว่าจะซื้อใหม่ เพราะว่าเราอะดูไม่เป็นนะนะ แล้วก็ซ่อมไม่เป็นด้วย อืม เราก็ว่าตั้งใจแล้วว่าจะซื้อ ปรากฏว่าญาติเราอะเขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะ เขาก็ไป <laughs> ไปเจอมือสองอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากให้เราประหยัดมั้งอะไรเงี้ย อืม แล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะ แล้วเขาเราก็เห็นแล้วเฮ้ย มันก็เป็นแบรนด์ที่เราชอบนะ แล้วก็เราก็เฮ้ยราคามันก็ถูกมาก อืม แล้วเราก็เลย ตัดสินใจซื้อนะ ซึ่ง คือเราเคยซื้อของที่ว่ามันแบบมันถูกมากๆอะ แล้วหลายครั้งที่ว่ามันถูกมากเกินไปอะ แล้วมันมักจะมีปัญหานะ แต่ครั้งนี้เราก็เห็นแล้วแบบ เฮ้ย รูปร่างข้างหน้ามันแบบ มันก็ดูแบบ เออ มันดูสวยเลยอะ ดูเหมือนของใหม่ ดูแบบดูดี แล้วมันเป็นแบรนด์ที่เราชอบด้วยนะ อืม แล้วราคามันก็ถูกมากอะ เราก็เลยเออซื้อมา ปรากฏ วันแรกที่เราซื้อมานี่คือ คือระยะเป็นกินระยะเวลาหลายเดือนเลยนะ ปัญหามันเยอะแยะมากมายเลย คือซ่อมแล้วซ่อมอีกเป็นหลายครั้งมากเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ก็คือว่า ครั้งแรกที่เราซื้อมาเนี่ย คือ อ่า มัน มันมีกลิ่น กลิ่นเหมือนน้ำมันเครื่องเลย กลิ่นแบบ เหม็นจนเราเวียนหัวเลยนะ แล้วก็ คือเราแทบอยู่ในห้องไม่ได้เลยอะ เราก็ต้องเปิดเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็บางทีก็ฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ย คืออยู่แล้วเราเวียนหัว คือเรา เราจะไม่ค่อยชอบกลิ่นน้ำมันเครื่องอะนะ แต่กลิ่นมันคล้ายๆกลิ่นน้ำมันเครื่องอะ แล้วหลังจากนั้นก็ มันมีควันออกมาด้วยนะ ควันออกมาเนี่ยในคอย คอยเย็นอะ ไอตัวที่มันทำความเย็นอยู่ข้างในห้องนะ แล้วก็ มันก็มีน้ำหยดด้วย น้ำหยดแล้วก็อะไรนะ อ่า แล้วก็ มีเสียงดัง คือเนี่ย ถ้าเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ย เราจะเปิดแอร์ไม่ได้เลย มันจะเสียงมันจะเข้าแทรกเข้าในคลิปเนี่ย แล้วมันก็จะ อ่า มันจะเสียงมันจะเข้ามาข้างในคลิป แล้วก็จะปิดแอร์ก่อนเราถึงถ่ายคลิปเนี้ยนะ หลังจากนั้นเราก็เลยให้เขามาทำ ให้ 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 ให้ร้านที่เราซื้อมา แอร์ แอร์มือสองนี่แหละ มาทำ เขาก็มา มาล้างๆนะ เขาก็มาอุดรอยรั่วอะไรพวกเนี้ย <coughs> ข้างนอกแหละ ตรงคอยร้อนน่ะนะ ตรงคอมเพรสเซอร์อุดตรงท่อมัน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอุดตรงนี้แล้วไม่น่าเป็นแล้วแหละ อืม ปรากฏ เย็นไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็ใส่น้ำยาอะไรไปจนเต็มอะนะ ก็ไม่เย็นละ ไม่เย็น ไม่เย็นอีก เพราะว่าเหมือนกับว่า <coughs> มันยังมีรอยรั่วอยู่ไง แล้วก็น้ำยามันก็ไหลออกตลอดเลยนะ ไหลออกมาเยอะมากเลย เอ่อเหมือนกับว่าไหลออกจนหมดแล้วพอมันไหลออกจนหมดแล้วมันก็เริ่มไม่เย็นนะนะอืมแต่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแอร์เท่าไหร่หรอกอันนี้เรามาเล่าถึงประสบการณ์ให้ฟังนะที่เราแบบคือต้องการจะประหยัดงบแล้วไปซื้อแอร์มือสองทั้งๆที่เราก็ดูไม่เป็นอ่ะอืม และหลังจากนั้นเขาก็เลย เขาก็เลยมาเปลี่ยนไอ้ไอ้ตรง ไอ้คอมเพรสเซอร์ข้างนอกอ่ะเปลี่ยนตรงคอยล์ร้อนนะนะเขาเอาตรงไส้ข้างในออกไปอ่ะ อืมอันนี้เราก็บางทีเราก็ อ่าบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพียงแต่ว่าเราเล่าถึงประสบการณ์ให้ฟังนะว่าเป็นอย่างนี้อ่าตามความเข้าใจของเรานะก็คือว่าเขาก็เอาตรงไส้ข้างในออกไปนะตรง เครื่องข้างในมันอะ แล้วเขาก็เอาเครื่องใหม่เข้ามาตรงตรงคอยล์ร้อนนะนะตรงคอมเพรสเซอร์ และหลังจากนั้นก็ มันก็เย็นสักพักอะแหละ เย็นประมาณไม่ถึงเดือนนะปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะส่วนใหญ่เวลาเขามาทำให้เนี่ยร้านร้านเดิมนะก็เย็นอาทิตย์หนึ่ง สักพักหนึ่งก็ไม่เย็นอีกละ เขาก็เลยทีนี้เขาก็มาเปลี่ยนตรงคอยล์เย็น คือตัวข้างในตัวข้างในห้องอะแหละ อ่าตัวที่ทำความเย็นนะพอเปลี่ยนข้างในเย็นคอยล์เย็นข้างในเสร็จ ปุ๊บมันก็เย็นสักพักหนึ่งนะไม่กี่ไม่กี่อาทิตย์นะไม่กี่สัปดาห์นะ หลังจากนั้นคือระหว่างนั้นอะระหว่างนั้นอะเสียงมันจะดัง คอมคอมแอร์มันก็เดินเสียงดังเลยนะแล้วก็ เอ่อข้างในอะ แอร์ที่อยู่ข้างในมันก็จะเสียงดังเวลาเราเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันจะเข้าแทรกเข้ามาเลยเราก็เราเราจะต้องปิดเสียงไอ้ปิดปิดแอร์ก่อนเราถึงถ่ายคลิปได้ อืมแต่ตอนนี้เราเปิดแอร์แอร์ใหม่อยู่นะซึ่งเราก็ยังเปิดอยู่แล้วก็มันเสียงมันเบาไงมันเงียบเราก็ยังถ่ายคลิปมันก็ไม่จำเป็นต้องปิดแอร์แต่แอร์ตัวเดิมอะที่เป็นมือสองอะก่อนหน้านั้นอะเราต้องปิดแอร์ไปก่อนนะเราถึงค่อยถ่ายคลิปได้ไม่งั้นเสียงมันดังเข้ามา แล้วมันก็มีแบบว่าน้ำหยดด้วยนะ แต่ถ้าเป็นแอร์ใหม่ที่ติดมาเนี่ยก็ไม่มีน้ำหยดไม่มีอะไรเลยเสียงก็เงียบแต่แล้วก็ความเย็นก็ปกติ อืมแต่เป็นแบรนด์รองลงมานะที่เราติดตัวใหม่อะเราไม่ได้ติดแบรนด์ไอ้นี่นะเพราะว่าเราคือประหยัดงบด้วยนะ อ่า ไอตัวนั้นก็คือตัวอันนี้เราถึงมือสองที่ซื้อมาตอนนั้นนะ เมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้ยซื้อมาแล้วก็หลังจากนั้นน่ะเขาก็มาเปลี่ยนคอยล์เย็นข้างในเปลี่ยนมันก็เย็นแหละแต่เสียงมันก็ยังดังอยู่เสียงดังอยู่แต่กลิ่นก็ไม่มีแล้วนะอืมกลิ่นจะมีแต่ตอนแรกๆอะนะ แล้วเขาก็แบบว่า เขาทุกครั้งที่เขามาเปลี่ยนเขาจะบอกเฮ้ยมันเปลี่ยนแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวก็เย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็เราก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะใช้ได้นานแหละคิดในใจเอ้ยเออเปลี่ยนไอ้คอยล์เย็นข้างในแล้วคอยล์ร้อนก็เปลี่ยนไปแล้วนะ คือเขาเขาก็ใช้หน้ากากเดิมมาแหละเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนไส้ข้างในเปลี่ยนเครื่องข้างในออกมาไงอืม แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะมันอยู่ได้สักปีนึงก็ยังโอนะเพราะเราก็เราก็จ่ายไปเกือบหมื่นนะนะ <laughs> เออคือรวมติดตั้งรวมอะไรอ่ะเป็นมือสองอ่ะมันก็จ่ายไปเกือบหมื่นแหละ แล้ว เราคิดว่าให้มันอยู่เป็นเป็นเป็นไอ้นี่ก็ก็โอแล้วนะคือขอให้มันอยู่แบบเป็นปีแล้วกัน ปรากฏเมื่อไม่กี่มาวันมาเนี้ยมันอยู่ได้ไม่ถึงเดือนหรอกแล้วมันก็ร้อนอีก ร้อนอีกแล้ว เราก็ดันไปเรียกอ่าไปเรียกใช้ อ่าบริการของบริษัทที่เป็นบริษัทเราไม่ได้บอกชื่อบริษัทไหนนะเพียงแต่ว่าเป็นบริษัทที่ว่ามีชื่อเสียงค่อนข้างมีชื่อเสียงแหละมาซ่อม มาซ่อมนะแล้วตอนแรกอ่ะเขาก็เก็บราคาสมาชิกก่อนนะประประมาณพันสองเขาบอกว่ามันเป็นค่าล้าง ค่าล้างค่าอะไรค่าล้างแอร์นะ อืม เรียกแบบเป็นให้อ่า ซ่อมเร่งด่วนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เราก็จ่ายไปก่อนแล้วพันสอง ปรากฏพอมาถึง แอร์ก็ไม่ได้ล้างให้เรานะ เขาบอกว่าแอร์ยังสะอาดอยู่เลยก็ไม่ได้ล้าง แล้วก็หลังจากนั้นก็ พอ คือพอแอร์ไม่ได้ล้างนะแล้วเขายังมาเก็บเพิ่มอีกแปดร้อย เขาบอกว่าเป็นค่าแว็กนะแว็กภายนอกแว็กอะไรพวกเนี้ย คือแว็กไอ้ตรงรอยรั่วนะ อืมแต่ตอนแต่คนเนี้ยที่เขามาทำเนี่ยเขาบอกพอเขาเปิดแอร์ดูนะเขาบอกโอ้โห คือสภาพเหมือนกับว่า <laughs> ผ่านการซ่อมแซมมาเยอะมากอะ่ะเขาบอกโอ้โหแบบ เออเขาใช้คำว่าแบบโอ้โหแบบเหมือนกับว่ามัน คือเขาบอกว่าน่าจะเอาเอามา แบบ ให้เราแบบให้เราดีกว่านี้แต่อันนี้คือแบบสภาพเหมือนมันมันมันแย่มากอ่ะเขาบอกอย่างนี้เลยนะอืมเขาบอกว่าถ้าซ่อมแล้วไม่ได้นี่ก็คือทิ้งได้แล้วเครื่องนี้ก็คือซื้อใหม่ได้เลยอะไรเงี้ยเขาบอก อืมเพราะว่ามันมันไอ้นี่แล้วอะไรเงี้ย อืมเราก็คิดว่ามันน่าจะแบบหมดสภาพแล้วนะความคิดของส่วนตัวของเรานะทั้งที่มันเป็นแบรนด์ใช้ได้นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบใช้มานานแล้วผ่านการแบบ ผ่านการใช้งานมาเยอะอะแล้วเขาบอกว่าบางทีดูภายนอกไม่ได้นะเพราะว่าภายนอกเนี่ยมันเห็นแต่ แต่แบบว่าบางทีเขาก็ เปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนอะไรก็ดูใหม่แล้วไงแต่ข้างในสิก็เหมือนรถยนต์นะเวลาแบบข้างนอกมันดูไอ้นี่นะแต่ข้างในมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างอะนะคือต้องให้แบบเหมือนคนที่เขาชำนาญดูอะ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นเขาเขาก็คือถ้าเขาเขาเป็นช่างแอร์เขาก็ดูเป็นว่าเขาจะซื้อตัวไหนเขาก็ดูเป็นแหละเราก็คิดว่าถ้าเป็นของมือสองเนี่ยสำหรับเราเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นคนที่ดูไม่เป็นอะแล้วก็ซ่อมไม่เป็นอะเราว่าควรจะซื้อใหม่เพราะว่า อย่างเราเนี่ยเราดูไม่เป็นอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีนะแล้วก็เราก็ซ่อมไม่เป็นด้วยถึงเวลาเนี่ยก็มาซ่อมแพงปรากฏพอเข้ามาซ่อมเราเสียไปสองพัน ไม่มีความเย็นเลยทั้งๆที่เขาเขาบอกว่าเขาใส่น้ำยาไอ้แปดร้อยนี่คือค่าน้ำยาแอร์นะ ใส่ไปจนเต็มเลย ปรากฏไม่มีความเย็นเลยสักนิดเลย โอ้โหเราก็เลยแบบแล้วยิ่งช่วงนี้ช่วงอากาศร้อนเลยนะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ย เราเปลี่ยนแอร์ใหม่เลยแล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คือ เราก็คิดในใจว่าเราก็ใจเราเราก็ไม่อยากไปใจเราก็ไม่อยากเอาร้านเดิมแล้วแหละ เออเพราะเรารู้สึกว่า เราเราเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยอยากเอาร้านเอาซื้อร้านเดิมแล้วนะที่เราซื้อแอร์เก่าเข้ามานะ แต่ว่า คือ ถ้าเราไปติดร้านใหม่อ่ะ ติดร้านใหม่อ่ะ เราก็จะต้องแบบว่าไปเสียค่าติดอ่าเสียค่าถอดแอร์เก่าอีก เออ เพราะบางร้านเขาก็ เหมือนเป็นร้านในห้างแล้วเขาไม่รับ turn อ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าเขารับ turn หรือเปล่านะเราก็ต้องไปเสียค่าแบบถอดแอร์ออกอ่ะมันมีค่าถอดแอร์ออกอีกอ่ะ ถอดแอร์ตัวเก่านะแล้วก็ อ่าค่าติดตั้งแอร์ใหม่อีกอ่ะเออ แล้วก็เราก็เลยเออ เราก็เราก็เลยไม่ได้ติดในห้างนะของในห้างนะ แล้วเราก็ เราก็กะว่าเราจะให้คนที่เขารับซื้อแอร์มาแล้วก็ส่งไลน์ไปให้เขาดูว่าแอร์เราสภาพเป็นอย่างนี้นะเขาก็ตีราคามาแล้วโอ้ยมันก็ราคาแบบโหถูกกว่าที่เราซื้อมากเลยนะ เราก็เลยเฮ้ยมันไอ้นี่มากเลย เราก็เลยตัดสินใจว่า ไป turn ร้านเก่าดีกว่าซึ่งร้านเก่าเขาให้ราคาแบบมันมากกว่าที่อื่นไง แล้วเราก็เลยไปซื้อแอร์ตัวใหม่คือร้านร้านนี้เขามีทั้งแอร์มือสองและแอร์ใหม่ไงเราก็เลยไป turn เอาตัวนี้แหละไป turn แล้วเขาก็ให้ราคาที่มันสูงกว่าตัว อ่ากว่าร้านอื่นอะเราก็เลยไป turn แล้วเราก็ซื้อตัวใหม่มาอืม แต่ว่าซื้อตัวใหม่มาเนี่ย เราก็ซื้อเป็นแบรนด์ที่มันรองลงมานะ เราไม่ได้ซื้อแบรนด์ที่มันเป็น แบรนด์ที่มันมีชื่อเสียงแบรนด์แบรนด์ที่มันดังมากเราไม่ได้ซื้อไง เพราะว่า คือณตอนนี้เราก็มี อ่าเงินสดอยู่ในตัว เงินสดติดตัวเนี่ยไม่ถึงหมื่นใช่ไหม แล้วเราก็เลยแบบว่างบเรามีแค่เนี้ย แล้วเราก็บางทีเราถอน ถอนเงินจากพอร์ตหุ้นมาเนี่ย มันก็มันจะได้ประมาณวันอังคารเงินถึงจะเข้ามา เราก็เลยตอนแรกเราว่าจะซื้อแบรนด์ที่มันดังๆแหละแบรนด์ที่มันแบบ ที่เราชอบนะ อ่าแต่ว่ามันต้องเพิ่มตังค์อีกเยอะอะเพิ่มตังค์อีกเยอะเราก็เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเงินสดเรา ที่มีอยู่ ติดตัวเราอะมันยังมันไม่พอมันไม่ถึงหมื่น เราถอนเงินพอร์ตหุ้นเนี่ยกว่าเงินจะเข้าอ่ะ มันก็จะเข้าวันอังคารซึ่งเราก็เหมือนกับมันร้อนมากอ่ะเราก็ทนไม่ไหวนะเมื่อคืนเราก็นอนไม่หลับเลยอ่ะอืม เราก็เลยให้ตัดสินใจซื้อวันเนี้ย แล้วเราคิดว่าถ้าวันนี้มันไม่มีแอร์เราก็กะจะไปซื้อแอร์เคลื่อนที่มาก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยติดแอร์ทีหลังเพราะเราเราเหมือนกับว่ามันมันร้อนมากนะ แต่พอดีเขามีแอร์พอดีแต่แล้วมันแต่มันเป็นแบรนด์รองลงมานะ แบรนด์รองลงมาแต่เป็นตัวใหม่ พอเขามาติดแล้ววันนี้เขาก็มาติดให้ เราก็เปิดไปสักพักคือมันต้องลองเปิดให้นานๆก่อนนะ <laughs> ถึงจะรู้แล้วก็ใช้ให้นานๆก่อนถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมันโอหรือเปล่านะ เราก็จะดูก่อนว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ย แต่เราก็เราก็คิดในใจแบบเฮ้ยเราไปซื้อร้านนี้เราก็แบบเหมือนกับว่า เออมันก็ยังไงอะแต่แต่เราเราก็ต้องแบบว่า แต่แต่ตอนแรกเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราจะเราก็ไม่อยากไปซื้อร้านเดิมแล้วแหละเราคิดในใจว่าคิดนี่คิดเองนะคิดว่าเฮ้ย เหมือนกับว่าเขาจะเอาของมีตำหนิมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออหรืออะไรประมาณนี้เราคิดไปต่างๆนานานะแล้วก็พอเวลาคนมาติดอะช่างมาติดเขาก็บอกว่ามันมันก็ไม่แน่ว่าจะดีทุกตัวนะเพราะบางทีมันก็แล้วแต่บางล็อตนะนะเออเราก็เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรหรอกพอพอเราติดไปแล้วอะเราก็รู้สึกดีนะหลังจากติดแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ เงียบ เงียบแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยแล้วก็เย็นเท่าที่เราเรารู้สึกพอใจอะอืมแต่ว่าต้องใช้เวลาในการดูว่ามันเป็นยังไงนะซึ่งแต่วันนี้เราก็รู้สึกค่อนข้างพอใจกับอ่าแอร์ตัวใหม่นี้นะแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นยี่ห้อไหนไม่ได้บอกอะไรนะเพียงแต่ว่าเราก็มาเล่าถึงประสบการณ์ให้ฟังว่า โอ้โหแบบซ่อมหลายรอบมากแล้วเราคิดว่าคือเราเสียไปเกือบอ่ะสองหมื่นอะรวมซ่อมรวมอะไรทุกอย่างนี่ถ้าเราไปซื้อแอร์แบรนด์ดังๆนี่คือได้เลยนะ คือรวมแอร์ตัวเก่าไป turn รวมค่าแอร์ตัวใหม่รวมอะไรนี้เราคือแบบโหเราไปเกือบสองหมื่นเลยนะ คือกำลังคิดว่าถ้าเราตัดสินใจซื้อแอร์ใหม่ตั้งแต่แรกนี่ก็ไม่ต้องมาเสียยุ่งเสียยากแล้วก็ ปัญหาจุกจิกขนาดนี้เนาะ ก็มันก็น่าจะแบบเสร็จไปทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็ถ้าแอร์ใหม่มันก็ประหยัดค่าไฟกว่าด้วยนะอืม เพราะว่าแอร์เก่าเนี่ยบางทีเราตั้งอุณหภูมิไว้ต่ำไงแล้วมันทำความเย็นมันไม่เย็นอะแล้วมันทำความเย็นไม่ถึงอุณหภูมิสักทีอะมันก็ทำให้คอมมันยังทำงานอยู่แล้วก็เปลืองไฟมากขึ้นนะนะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ ถ้าไม่รู้คือมันเหมาะแอร์มือสองเหมาะสำหรับคนที่เขาดูเป็นแล้วเขาซ่อมเป็นนะนะแล้วต้องการจะประหยัดงบแต่ของเรานี่คือเราก็ดูไม่เป็นซ่อมไม่เป็น แล้วเราก็มีงบพอที่จะซื้อมือหนึ่งได้นะเราก็ควรจะซื้อมือหนึ่งอะนะ เออมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาอืม แล้วก็เนี่ยมันก็เลยเสีย มากขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับว่าโหเสียเงินมากขึ้นเสียเวลามากขึ้นด้วยนะ ก็อันนี้ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่า <laughs> กว่าจะ ซื้อแอร์มาแบบลงตัวจนถึงตอนนี้นะ ก็โหต้องแบบซ่อมแซมอะไรมาเยอะนะแล้วก็เสียเงิน